ลูกค้าถามมานะครับว่าวิธีเอา portal ออกไปเล่นข้างนอกยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเข้ามาที่เครื่องเราก่อนเปิดเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดเลือก Account นะครับ จากเครื่องหลักเนี่ย ให้เรียบร้อย นะครับ พอขึ้นมาหน้านี้นะครับ ก็ให้กดปุ่มตรงกลางปึ๊บ ครับ กดเลื่อนมาที่ตรงนี้นะฮะ ให้เราเข้าโหมดพลังงานนะครับ แล้วก็มาที่เลือกที่ เข้าสู่โหมดพัก อ่า ตอนนี้ พี ห้า เราก็จะพักไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ไม่ได้ล็อกอินนะครับ ให้เราเข้ามาที่อ่าตัว portal ก่อนนะครับ อ่ามันจะขึ้นหน้าจอให้เราสแกนใช่ไหมครับ เราก็เข้าไปที่แอป พี เอส App นะครับปึ๊บ นะฮะแล้วก็ เลือกมาที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ ให้เราเลือกไปที่ สแกน คิว อาร์ นะครับ แล้วเราก็เอาสแกนเลย ปึ๊บ อ่าพอสแกนเรียบร้อยเราก็กดอนุมัติ นะครับ เครื่อง portal ของเราก็จะล็อกอินเข้ามานะครับ อ่าเราก็จับคู่เครื่องของเรา ทำต่อ อ่ามาถึงตรงนี้นะครับ
A few moments later.
อ่าจากนั้นนะครับเราก็อันนี้ถ้ามี Wi-Fi อยู่ อันนี้เราปิดนะ เพราะว่าอยู่ข้างนอกมันจะไม่มี Wi-Fi นะครับ จากนั้นเราก็ มาตั้ง นี่เปิด Hotspot มือถือนะครับอพอเราเปิดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาที่ portal ของเรานะครับ กดสแกนนะ อ่ามันก็จะขึ้นมาแล้วนี่ เอส ยี่สิบสี่ Ultra พอเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรากด เชื่อมต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะใช้เวลานานขนาดไหนนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องตกใจ นะครับ ถ้าบางทีแบบถ้าดูเหมือนจะนานไปให้เรา ยกเลิกเราก็กดเชื่อมใหม่นะครับ เป็นการกระตุ้นนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ ก็เข้ามาแล้ว แค่นี้เองนะครับ เราก็จะไปเล่นข้างนอกได้แล้วนะครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ในการเชื่อมต่อสัญญาณนะครับ แต่พอเข้ามาแล้วก็อยู่ที่เน็ต hotspot ของเราแล้วครับ ถ้าเน็ตแรงก็มันก็จะไม่กระตุก อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้แหลกอะไรนะครับ แต่ภาพเห็นนะครับ อาจจะต้องรอแป๊บนึงนี่ภาพมันเหมือนอาจจะยังไม่ชัดเท่าไหร่ครับผม อันนี้ทำสำหรับลูกค้านะครับที่ถามมาว่าออกไปเล่นข้างนอกยังไงนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ